อัดคลิปเลยแหละนะคะ
สำหรับโรงทาน ทางคณะครูโรงเรียน
เป็นโรงทานแจกไข่ค่ะ
บ้านหนองงัวยุพราชวิทยาคารของเฮา
เฉพาะครูสวัสดีจ้าคุณครู สวยๆบรรดาครูนะคะ
ว่า ชุมชนบ้านโคกสวาสนะครับ
ดุษณีสปาชาแนลรายงานว่า
บริการ ทางโรงเรียนนะครับ
โรงทานนี้เป็นโรงทานแจกไข่
ขอบพระคุณคณะครูนะครับ
รอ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 
พี่น้องอสมก็ไปซอยเพิ่นเด้อนะครับ
จ้ะ รอรอรอค่ะรอ
ตอนนี้
ครูบาอาจารย์เพิ่นมาแจกไข่ค่ะ
บรรยากาศก็คืออบอ้าวจักหน่อย
ทุกปีนะคะ
กับประสานทางด้านอสม
ขอบคุณค่ะโอ้ thank you
นะครับ เป็นโมเนีย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ท่านผอ.ยุพิน
ครูบาอาจารย์กันเพิ่นมาแจก
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองงัว
แต่ไม่ดูกสิว่าไปแย่งเพิ่นดอกสิบ่อันนี้ดอก
มาเพื่อรองรับพี่น้อง
เดี๋ยว จะขอแซงไปทางโน้น
เป็น เนาะนะครับเป็นโมเนีย
ขอเดินตัดผ่านหน่อยค่ะขอเดินตัดผ่านหน่อยนะคะ
วิ่งเรียน พี่น้องยังทยอยมาอยู่เนาะในช่วงนี้
ขอเดินตัดผ่านหน่อยค่ะ
เรียนเชิญร่วมทำบุญกับพี่กับน้องกับลูกหลาน
บักลา เอาคิว
ทางบ้านโคกสวัสดิ์ที่กองอำนวยการ
ขอเดินตัดผ่าน เราจะไม่ไปแซงคิวเนาะ
นะครับ ร่วมตักบาตรข้าววันเกิดน้ำกัน
เราไม่เอาเปรียบเพื่อนบ้านเราไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์
มาสดับรับฟังพระเทศนาธรรมในมื้อนี้
เนาะ เราอยากจะดูหน้า
กราบขอบพระคุณขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
คุณครูคนหล่อๆมาแจก
ทุกผู้ทุกคนนะครับ
ทาน
ที่มาร่วมบุญถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ของพี่น้องชุมชนโคกสวัสดิ์
วัด
คู่บ้านคู่เมืองคู่วัดคู่ว่าของเฮา
ศรีนวลโคกสวัสดิ์
ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
เดี๋ยวไปดูหน้าใกล้ๆคุณครูรอๆ ครูก็ไม่มีเวลาหรอ
ช่วงนี้กำลังสร้าง พระอุโบสถ
ตรงนี้แจกไข่นะคะโรงงานแจก
ครับก็คงจะเข้า 80%นี่ละ
อันนี้
อีกจักหน่อยงานใหญ่รออยู่ทางหน้าแต่ที่ขึ้นฉากโบสถ์วิหารแล้วเสร็จก็จะมีการเฉลิมฉลอง
ทำบุญ ผู้ใหญ่บ้านว่า ว่าพื้น เดินรอบๆใกล้
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังจับจองอยู่นะครับน้องอุ๋งอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จะเฉลิม
ถ้ามีโอกาสมีเดินลงสิเอาแน่นอนเป็นว่าคณะกรรมการ
กำลังจอง เฉลิม ฉลองโบสถ์
ใจใหญ่อยู่ด้วยบัดหน่อยเนาะ
กำลังจอง
บ้านหน่อยใจใหญ่ใหญ่พนาเพิ่นว่า
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงว่าสันว่า
คุณสปายก็มามีโรงทานตัดผมพร้อมเด้อ
แต่ว่าเวลาทำบุญจักมาแต่ใสพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ร้านตัดผมบ้าง
มันนะ
ผู้ใดอยากตัดผมตัดเผ้านะครับเสริมรอเห็นหลายคนแล้วเด้นะครับไปแล้ว 20 กว่าคนแล้ว
มีบริการตัดผมให้ทานด้วยแต่อ้าวไปบ้านใดนั่นนะ
ตัดผมรอๆกำละหัวหลวงคนนี้ นะครับมาที่แรกๆหลวงพระลุงพระลัง
อาเจือแดงๆนั่นแหม บ้านใดเจือแดงๆนั่น
แต่ว่าคณะกรรมการจะเฝ้าตัดเด้อให้ว่างสักวันบริการพี่น้องสักวัน
ไว้ เหรียญหน่อย แม่ดุดพามาดู
อายุด้านหลังกองเพ่นนะครับด้านหลังเนาะ
รอบๆวัด
ถ้าว่างแล้วก็มาตัดได้ แต่ว่าช่วงนี้บริการพี่น้องสักวันคณะกรรมการเฮา
พามาดูรอบๆวัดเป็นอย่างไรบ้างนี่
อย่าเฝ้าตัด
เข้าแถวกันมีหลายโรงทาน
ให้ตัดพร้อมผู้ใหญ่บ้านเด้อ
โรงทานนี้เป็นโรงทานไข่รับแจกไข่
ตัดพร้อมกัน
คนละ6 ใบ 7 ใบก็ว่ากันไปเนาะ
ตอนนี้โรงทานของทางด้านคุณครูบัญชาจิตแสงนำทีมนะครับคณะครู
ไข่ คณะครู
โอ้ต่อแถวเย้าตายละวันสู้
ต่อแถวยาว
คุณครูสุนทราสิบ่ได้ไปเอาอีกบ่เนาะครับ ขอบคุณนะครับคณะครูทุกท่านทุกคน บริการพี่บริการน้องอบอุ่นใจครับอบอุ่น
คณะค รูมาแจกไข่ไปแม่ไปต่อแถวเอาไข่แม่
ชื่นมื่นละ การท่านเป็นการให้ที่ดีที่สุดนะครับเบิกบานจิตบานใจ
นู่นเสื้อสีส้มน้องกาฟิวก็แหม
ทั้งผู้ให้และก็ทั้งผู้รับ อ้าว
ไม่พ้นผ่านแม้แต่โรงทานเดียว
หรือว่าพี่น้องกับมีระเบียบนะครับเข่าแถวเลี่ยง
ผู้ใหญ่บ้าน ดูหนาผู้ใหญ่บ้านรูปรอ
เชิญกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนกันแล้วกันนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านรูปรอ อันมีสีเขียวว่ายาคุณ โอ้ยได้รับแจกท่านจากผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะผู้ใหญ่บ้านนะคะเนี่ย ขนม กลับมาอีกแล้วพี่น้องขนม กลับมาอีกแล้ว แดงกระจินแดงกระจิน แดงกระจินนะฮันว่า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมาเบิ่งหน้าคณะกรรมการเพื่อนดอกเมดุสนีกับบ่มีอีหยังหลายดอกแต่จะภาพสวยๆงามๆมาฝาก ภาพสวยๆงามๆมาฝากตรงนี้ล่ะค่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
หลายๆค่ะ
ทุกท่านทุกคนล่ะนะครับสำหรับวันนี้มาร่วมร่วมบุญน้ำกัน
ได้รับขนมปังแจก
ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่นว่า
จากผู้ใหญ่บ้าน
บุญบุญนี้บ่มีไผปั่นแจกเนาะพี่น้อง มันบ่แหกออกได้คือไม้พากลางเพิ่นว่าเนาะ
นั่นผู้ใหญ่บ้าน
บุญบุญนี้ไผกินไผก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องผู้นั่นเขาบ่กินเนาะ
นั่น
ถือโอกาสตัวนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องชุมชนบ้านเฮาพี่น้องชุมชนบ้านใกล้ชิดติดกันบ้านใกล้เลื่อนเคียง คือว่าบ้านโคกสวัสดิ์ของเฮาเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยก็อาศัยพี่อาศัยน้องบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วมาซอยกัน
ผู้ใหญ่บ้านบ้านข่อยเว้าม่วนอยู่เด้
ไปพุ่นกินป่ามาพี่